มาแล้วนะคะ <coughs> สวัสดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่เคารพรักยิ่ง <laughs> นะ แนะนำตัวแบบโบราณ วันนี้นะคะ วันนี้พี่บีจะมาทำ กาแฟเอสนะคะ กาแฟเอสเพรสโซ่นะคะเอสเพรสโซ่ ที่แบบว่า จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟ เอสเพรสโซ่เนี่ยนะคะ เป็นกาแฟที่เขานำมาประยุกต์นะคะนำมาประยุกต์ใช้ ให้คนไทยได้กินไม่มีนะสูตรเนี้ยไม่มีที่ต่างประเทศ ไปสั่งที่ต่างประเทศ ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่เขาไม่รู้จักนะเอสเพรสโซ่เนี่ยนะ มีเฉพาะ สูตรเนี้ยมีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะจะบอกไว้เลยว่ามีเฉพาะ ประเทศไทยเท่านั้นสำหรับเอสเพรสโซ่แล้วหลายๆคนก็จะมีวิธีชงนะคะให้ถูกปากคนไทยที่ชอบทานกาแฟนะ วันนี้พี่บีก็จะมา ชงเอสเพรสโซ่ในสูตรแบบฉบับเอกลักษณ์ ของความเป็นไทยและสูตรของ PSB นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะสำหรับเอสเพรสโซ่นะคะกาแฟประยุกต์นะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลย เอสเพรสโซ่ กาแฟจะมีหลายนะคะ มีหลายนะคะ พี่เบจะมีหลายนะ แล้วมันอร่อยมาก พี่ไปบดกาแฟมาแล้วนะคะ บดกาแฟมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชงด้วยหม้อ นะคะมอก้าพอต เป็นแบบสูตรชงของอิตาลีเมื่อ600กว่าปีนะคะ เอามาประยุกต์ใช้กัน แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอสเพรสโซ่นะคะที่ แบบว่าอร่อยไม่เหมือนใครอ่ะ การชงกาแฟนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ ไม่มีว่าอันนี้ถูกต้องหรือว่านั้นไม่ถูกต้องนะคะ อยู่ที่ว่าเราชงยังไงให้มันอร่อยนะคะ เราจะชงยังไงให้มันอร่อย วันนี้ทำงานทั้งวันเหมือนกัน พี่บีก็จะ ใส่ กาแฟนะคะ เข้าไป ใช้กาแฟเยอะนะ3 ช้อนโต๊ะ กาแฟจะแบบเข้มข้นมากแล้วหอมนะคะเราจะรู้ว่ากาแฟอะไรหอมนะคะ เราก็จะรู้ว่ากาแฟอะไรหอม กาแฟอะไรที่ไม่หอม เรียบร้อยค่ะไม่อัดนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเราได้น้ำกาแฟมา ระหว่างที่ได้น้ำกาแฟนะคะเดี๋ยวเรามาทำนมกันเลยดีกว่า สูตรเนี้ยนะคะเป็นสูตรที่อร่อยมากแต่ก็อยู่ที่เมล็ดกาแฟด้วยนะ พี่เอสบีใช้นม2อย่าง อันนี้เป็นสูตร ที่พัฒนาขึ้นมาเองแล้วก็อร่อย กาแฟนะคะไม่มีใครผิดใครถูก อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะคะเราจะเลือกใช้แบบไหน สูตรไหน ของพี่บินเนี่ยมันจะแบบนุ่มเป็นกาแฟเย็นนะคะแก้ว16 ออนซ์ ที่แบบว่าใครก็กินได้ มันจะมีทั้งความ หวานกลมกล่อมมันนุ่มหอมละมุน เข้ม ตื่นตัวนะคะอันเนี้ยเป็นสูตรที่แบบสุดยอดเลยนะ ระหว่างต้มกาแฟนะคะอันนี้ เราต้มสดๆให้เห็นเลย ให้เห็นกันเลยนะคะด้วยหม้อของอิตาลี เราได้น้ำกาแฟมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะดึงน้ำกาแฟออกมานะคะ120 ml นะคะ120 ml กาแฟแก้วนี้จะมีความ แบบหอมนะคะหอม มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานกันนะคะของเอสเปรสโซ่แล้วก็ทุกเพศทุกวัยกินได้หมดนะคะเว้นเด็กนะคะเด็กเล็กรับประทานไม่ค่อยได้นะคะ ก็คือว่าตั้งแต่อายุ20 ปีขึ้นไปอะนะคะก็ ดื่มได้แล้วนะคะสำหรับกาแฟเอสเปรสโซ่ ดื่มแล้วตื่นตัวนะไม่ใช่ดื่มแล้วง่วงนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำกาแฟเย็นสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับ เมื่อกี้พี่ไปสกัดน้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่บีไปสกัดน้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเป็นกาแฟที่แบบว่าเมนู2เมนูยอดฮิต ที่คนมักชอบสั่งกันมากเลยนะคะสั่งกันมากเลยก็คือมีเมนู เอสเปรสโซ่เย็นนะคะเอสเปรสโซ่เย็นซึ่งเป็นกาแฟคนไทยประยุกต์ขึ้นมานะคะเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยกับ ลาเต้กาแฟนมนะคะลาเต้นี่ต่างประเทศก็มีนะคะเป็นกาแฟนมที่แบบมีความ หอมมันหวานรสกลมกล่อมนะคะรสกลมกล่อมกินง่ายนะคะดื่มง่ายสำหรับคนที่แบบชอบนมนะ พี่บีจะทำกาแฟนี้ก่อนเลย กาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ เอสเปรสโซ่ จะมีความหอมความมัน เอสเปรสโซ่นะคะเดี๋ยวเรามาทำเอสเปรสโซ่ เราจะใส่น้ำกาแฟไปนะคะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ และสูตรนี้อร่อยมาก ใครก็นิยมกินนะคะ ใครก็นิยมกินสำหรับกาแฟสูตรนี้ เลย จะพอดีเป๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอสเปรสโซ่เย็นของพี่ SB นะคะนี่นะคะของพี่ SB นี่ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะที่แบบว่ามีความอร่อยลงตัวนะ จะแตกต่างกันมากเลยนะคะดูนะคะนี่ ดูนะ ดูนะคะ คือแบบว่า อร่อยมากอ่ะ อร่อยนะคะ ต่อไปเรามาทำต่อเลยนะคะก็คือกาแฟลาเต้นะคะลาเต้ กาแฟลาเต้นะ ลาเต้เป็นกาแฟนมนะคะเป็นกาแฟนม ส่วนมาก คนจะ ชอบ เราก็ใส่นมไปเลย ชอบทานลาเต้กัน เป็นกาแฟนมจะมีกาแฟแบบไม่เยอะนะคะ เป็นกาแฟนม ที่มีความแบบหอมมันลงตัว สองเมนูเนี้ยเป็นสองเมนูแบบยอดฮิต ที่ใครก็อยากสั่งใครมาก็ลาเต้เอสเปรสโซ่นะคะสังเกตดูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเมนูนี้ต้องอร่อย ดูนะคะ กาแฟนมนะคะกาแฟนม กาแฟนม นะคะกาแฟนม พี่เป้ทำ นี่คือกาแฟนม แล้วแต่ใครจะใส่ยังไงก็ได้ แต่พี่บีใส่อย่างนี้นะคะ แล้วแต่คนเลย เพราะว่าลาเต้ก็คือกาแฟนมนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือลาเต้พี่บีจะชงลาเต้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกาแฟนมจะเห็นแล้วนะคะ ชั้นนม นะคะ นม นะนมอร่อย อันนี้นมสดอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นตัวกาแฟ กาแฟที่มีกลิ่นหอมนะคะอาราบิก้าจะทำให้กลิ่นหอม สีสวยนะคะ รสชาตินุ่มลึกนะคะ อาราบิก้านะคะ 100% นะคะนี้แต่พี่ SCB blend กาแฟเองนะคะ เพื่อที่ให้รสชาติที่แตกต่างนะคะ ก็จะมีแบบ2บุคลิกภาพอยู่ในกาแฟนี้ นะคะ ซึ่งก็จะมีความ เข้ม นัวนะคะ เข้มนัว กินแล้วตื่นนะคะกินแล้วตาตื่น ถึงจะเป็นกาแฟนม แต่ก็กินแล้วดื่มแล้วตาตื่นเลยนะคะ ไม่ใช่กินแล้วง่วงนะคะ กินแล้วตาตื่น แล้วมันมีความขม มีความฟุ้งเข้าไปในลิ้นในกระพุ้งแก้ม เพดานและปลายลิ้นแล้วก็คอ ถึงจะเป็นกาแฟนม แต่ไม่ใช่ว่าดูดไปแล้วมีแต่นมกับน้ำ แต่มันก็ยังชูโรงด้วยความเป็นกาแฟอยู่ดีนะคะ อันนี้ พี่บีทำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ เป็นประมาณนี้ นะ อันนี้แบรนด์ที่ติดให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์น้ำหอม PSB นะคะ เป็นแบรนด์น้ำหอม PSB ก็เราติดไว้นะคะ อันนี้เป็นติดน้ำหอมนะคะ อันนี้ติดน้ำหอม นี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือ ลาเต้นะคะ กาแฟนมกลมกล่อมหอมเข้มข้นนะคะ สุขุมนุ่มลึกนัวไปทั้งปากเลยนะ นี่สำหรับ ลาเต้ ก็มีแค่นี้นะคะ สำหรับเรื่องราวกาแฟยังมีอีกมากมายนะคะ บอกไว้เลยว่า2เมนูนี้ต่างกันนะคะ2เมนูนี้ ต่างกันมากนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อันนี้เอสเพรสโซ่นะคะ อันนี้ลาเต้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดูนะคะ เวลาชงต้องชงให้มีความแตกต่างนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าความหวานความมันนะคะ ความนัวขมอมลิ้นอย่างเงี้ยนะคะเวอร์วังอลังการ ส่วนอันเนี้ยนะคะ ก็มีความเป็นกาแฟที่แบบว่านัวทั้งหมดเลย เอสเปรสโซ่จะมีความหวานน้อยนะคะ มีความมันน้อย สำหรับคนที่ไม่ชอบหวาน เขาถึงสั่งเอสเปรสโซ่ S 1แก้ว PS 1แก้วนะคะ PSB 1แก้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ อันนี้พี่แหมเอสเปรสโซ่นะคะ ชื่อมันเนี่ย อันนี้ PSB นะคะ PSB ชงเอสเปรสโซ่เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้วนี้ก็เลยชงเป็นพิเศษนะคะ มีความอร่อย ใครดื่มแล้วนึกถึง PSB SB อย่างเงี้ยนะคะ ฝันเลย PSB นะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขออำลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว เอาไปเสิร์ฟนะคะ เอาไปเสิร์ฟ ผู้คนที่อยากกิน <laughs> นะคะแล้วเรามาดูเมนูแบบว่ายอดฮิตกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรักกด love นะคะกด Subscribe กดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างว่างๆก็มานั่งกดกาแฟกับพี่เอบีด้วยกันแล้วกันนะคะที่ร้านกาแฟจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยดูคลิปให้จบนะคะจะพบรักนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ